สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกคน
วันนี้นะคะเราก็ได้กล่องสุ่ม
เดี๋ยว
สั่งกล่องสุ่มมา
ก่อนแกะ คนละครึ่งเมา คนละครึ่งเอาค่าใช้จ่าย โอเคของข้างในถ้าได้ต้องแบ่งคนละครึ่ง ที่เราได้มาตั้งแต่เมื่อวานนะเรายังไม่ได้แกะเลย
สั่งกล่องสุ่มมาจากไหน
ไปดูเอายกก่อนหนักวะ
จากไหนจากไหน
หนักอยู่นะ
กล่องสุ่มจากไหน
โอ้ยปล่อยพ่อเรายกคนเดียวโอ้ยไม่เท่าไหร่หรอกเพราะว่าไม่ได้อะไรหรอก
เฮ้ยแต่มันหนักอยู่นะ
นี่
จากไหนพิมรี่
กล่องแม่อีพิมพ์
จะได้อะไรบ้างมาดูกัน
เฮ้ยพิมพ์ มันจะได้อะไรบ้างบอกว่าพิมพ์
ใส่ทองมาวะเนี่ยพิมพ์
เพื่อนจะได้อะไรบ้างวะเดี๋ยวเพื่อน
ตั้งแต่ LK แล้วนะพิมพ์
ไม่ได้หาอะไรเลย LK กู
พิมพ์
ไม่ได้แล้วพิมพ์
จีกหน้าพิมพ์ซะทีดีไหมเนี่ย
ดูหน้ากูด้วยนะพิมพ์นะ มาลุย
เกิดเลยเกิดเลย
ตื่นเต้นมากทุกคน เมื่อกี้คนนุ่นไปฉี่เลยอ่ะ
ตื่นเต้นจนเยี่ยวแตก
แล้วพี่เองดีกว่าว่าอะไรไม่ค่อยเก่งกาจในเรื่องเนี้ย
นี่
อวดกัน
แอบส่องมามีกล่องแพงด้วยกล่องแดงอ่ะ
ถ้ามีของแดงจะได้อ่ะ
ฮะจริงอ่ะ
1,000นะกล่องเนี้ย
1,000บาทก็ได้อยู่
กล่องสุ่ม 1,000ใส่อะไรก็ได้แล้วแต่
ยานี้เนี่ยมีดบาดลูก
หนูขอเปิดได้ไหม มา3 2 1ว้าวดู
ปังเฮ้ยเดี๋ยว โอ้ เอาดูมีอะไรบ้างเฮ้ยเดี๋ยวมีดบาดนะเธอ เฮ้ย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 
พิมพ์ ใส่ทองมาไม่ได้พิมพ์
พิมพ์
โอ้
โอ
โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
้
อุ้ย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 
เฮ้ย เฮ้ยใจเย็นลูก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรอ่ะเฮ้ย
ใจเย็นใจเย็นเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เทียนหอม
โอ้โห
เฮ้ย
โทรศัพท์ดีใจเฮ้ยมีคนมาแล้วก่อน
เฮ้ย มีคนหัวเราะมาจากไหนอ่ะ
มีคนแอบดูพวกเราด้วยทุกคน
มีใครรับเชิญมั้ง
เฮ้ยเอา
อุ้ย
นี่ไม้แบตทุกคน
เฮ้ยไม่ใช่
อันนี้มันไม้ตียุงค่ะ
เหรอ จริงอันนี้อยากได้นะ
เฮ้ยดีเลยอ่ะ พ่ออยากได้เหมือนกันพ่อโมโหยุงมากเลยวันนี้
เย้
จะใช้ดีหรือเปล่าเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรอ่ะทุกคน
เสียงอะไรครอบแคบครอบแคบอ่ะ
เสียงอะไร นี่
เราเชิญมา
ไม้ตียุงเนี่ยอันนึงประมาณ200กว่าบาท
แล้วมันจะมีแขกรับเชิญคนหนึ่งนะป๊าเราเชิญเขามา
เป็น
เชิญเขาว่า
เชิญเขา
เป็นแขกที่ไม่ได้รับเชิญนะ
จริงไหมเนี่ย เอาไปเชิญเขามาด้วยอ่ะ
เมื่อกี้แม่ไปเชิญเขามาเมื่อกี้
อ้าวมันก็ให้เขาเข้ามาสิ
อ๋อ
เขายืนรออยู่แล้วนะ
อุ้ยอุ้ยบิดใหญ่เลยทุกคนดันประตูแข็งเลยอ่ะมันอย่างงี้ถ้าเกิดดันแล้วมันจะเปิดไม่ได้ครับอุ้ยอย่าดันประตูสิครับ โอ้โหดันถ้าประตูแข็งเลยทุกคน โอ้โหดูดิทุกคนมาเข้ามาเร็ว
ใส่ชุดน้องกุชชี่ปะเนี่ย
เข้ามาดิเข้ามาเร็วกุชิเบล มาเร็ว
มาเร็วเนี่ยกำลังจะแกะแล้วนะ
งั้นแกะเอานะงั้นปิดนะไม่ให้เข้าแล้วนะ
โอ้โหเช็ดหน้า นี่มานั่งตรงนี้ผมมานั่งตรงนี้
ว้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรแดงๆอ่ะโอ้
เฮ้ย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 
ชาหลงจริง
เอาอะไรก่อนดี
นี่อันนี้ชิ้นแรกที่เราได้
พ่อดูแล้วไม่เห็นมีอะไรเลยวะทุกคน
ต่อไป เอาอะไรดีอ่ะ
จบแล้ว
อุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
เฮ้ย
น้ำพริกหรือเปล่า
อะไรอ่ะ
เฮ้ย อีกแล้วอ่ะเฮ้ยหนักอ่ะทุกคนอะไรไม่รู้เฮ้ยเอาแกะนี้ก่อนแกะนี้ก่อนแกะนี้เลย
เฮ้ย อันนี้เป็นกล่อง ทีหลังทีหลัง
เฮ้ย
ดี
อันนี้ก่อนนี่อันนี้เป็น
โอ้ยใจไหวเลย
เอาไว้สุ่มไงเอาไว้สุ่ม
กระอับกระอับ
โอ
กะอ่ะ
้ครับ
เฮ้ยแบบพับได้นะเออดี
อุ้ยน่าจะกดลงไปได้ด้วยอ่ะ
เอาแกะมาดูหน่อยแกะมาดูหน่อย
นะเนี่ย
อยากเล่นอยากเล่นอยากเล่น
อันนึงนะ
ภูมาช่วยกันดูนี่ก่อนเร็ว
แกะอันเล็กๆอุ้ยเป็นยาง
ไหนขอดูหน่อยอ๋อใช่ใช่ใช่แล้วก็สามารถกดตรงนี้ได้ด้วยนะเนี่ยแบบนี้ ให้
อ๋
เฮ้
มันแบบใหญ่ขึ้นได้
อ
ยแจ๋วนะ
แล้วมันจะทนความร้อนหรือเปล่า
น่าจะทนอยู่นะ
แต่ใส่ของเย็นได้เนาะ
น่าจะใช่ค่ะ
เออเวลาเก็บก็โอเคอยู่
ต่อไปเอาอะไรดีอุ้ย
ขอหน่อยครับ
อะไรอ่ะอันนี้อะไรอ่ะแม่หนูอยากอันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เก้าอี้ชัวร์อันนี้เก็บไว้ก่อนอันนี้เก็บไว้ก่อนเฮ้ยอันนี้
คืออะไรอ่ะอุ้ยน่ากินนะ อันนี้ได้ไหม
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะอุ้ยของ
บราวนี่
อุ้ยของกิน
มันจะเสียหรือเปล่า
ตอนนี้ก็น่าจะได้อยู่ได้นานอยู่นะ
ลองแกะดูดิแกะดูดิตื่นเต้นอย่างนั้นนะมีอะไรกล่อง
มีดอยู่ไหนวะเมื่อกี้
มีกล่องใหญ่ๆดำๆด้วยนะ
อ๋ออยู่นี่อยู่นี่
นี่ไง
อย่าระวังมีดนะทุกคน ภูนั่งเฉยๆภูนั่งเฉย
ตื่นเต้นแล้ว
เอาถ้วยไปเล่นละ
อ๋อผู
ๆอะไรอะอะไรอะ
อุ้ยน่ากินน่ะ
ช็อกโกแลต
โอ้
ว้าว
โหดูหน้าดิ
อุ้ยอุ้ยยังไงนะยังไงนะภู
ผูช็อกโกแลต
<laughs>
โอเค
ต่อไปอะไรดีเอาอันนี้ได้ไหม
อุ้ยนี้ภู
ของกินอีก
อุ้ยโอ
ช็อกโกแลตอีกแล
แล้ว
้
อุ้ย
วดูดู
้
ช็อกโกแลต
ดู
นี่ก็ช็อกโกแลตค่ะ
<laughs>
นี่เฮ้ยอันนี้น่ากินรีวิวอันนี้ก่อนได้ไหมแม่
เฮ้ยเหมือนเขารู้ว่าเรา ชอบช็อกโกแลตหรือเปล่าเนี่ย นี่เดี๋ยวแกะให้ดูอันนี้น่าจะเป็นอันเล็กๆนะ
เอาลองแกะดูลองแกะดู
อ่า
หนูเคยเห็นอยู่
ภูเอาเปล่า
ให้ภูสักชิ้นสองชิ้น
เฮ้ยดูดิ หิวใหญ่เลยอ่ะ
อุ้ยจริงด้วยน่ารัก
เฮ้
รอก่อนรอก่อนอย่าเพิ่งกินมาที่นอนนะ
ย โอเค
อันนี้น่ากินอ่ะ
เอาลองแกะดูดิ
เดี๋ยวเก็บไว้กินพรุ่งนี้
อันนี้ก็น่าจะเป็นชิ้นเล็ก
อันนี้ก็เป็นไอติมโคนอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็มีช็อกโกแลตอยู่ข้างในอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่แบบ ใช่ค่ะ
ๆใช่
อ๋อ
อันนี้น่าจะเป็นชิ้นเล็กๆเหมือนกัน
กรอบกรอบ โอเคมาให้เด็กกิน
อุ้ย
อันนี้ก็น่ากิน
เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้อุ้ยอันนี้น่ากินอ่ะ
นี่คืออะไรอ่ะ
เดี๋ยวค่อยกินครับเดี๋ยวมันหก
เออเดี๋ยวค่อยกินพรุ่งนี้เนาะ
โอเค
นี่ขนม
อุ้ยมีอะไรกล่องใหญ่ด้วย
กินได้ไหม
เป็นมัชเมลโล่เหรอเนี่ยเหรอมัชเมลโล่ช็อกโกแลตใช่ไหม
คล้ายๆอะไรแบบ
อ๋
อันนี้อะไร
นั้นแหละ
อ
อ่ะ
อุ้ยเราดูดิสิ
ขนมกุ้ง
น่าจะเป็นข้าวเกรียบนะคะ
บอกอะไรอะฮะ
แป๊บหนึ่งนะครับภูเดี๋ยวแกะนี้ให้เสร็จก่อนเดี๋ยวที่นอนเลอะด้วย
อุ้ย
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
เป็นกุ้งอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ
ไปดูดิ
เดี๋ยวเราค่อยมารีวิวกันเนาะ
อ๋อเป็นผงกุ้งผงกุ้งบดแบบกุ้งเหมือน
เป็นตัว
ใช่ใช่หมายถึงว่าเป็นแบบ
เหรอขอลองจับหน่อย
แห้ง
ไม่ใช่เหมือนกุ้งดองแช่แบบ
อ่
มันดู
กุ้งบ๊วย
า
เล็กๆอ่ะ
พวกบ๊วยดองอะไรอย่างเงี้ย
กินกับข้าว
น่าจะรสชาติแบบเอาไว้ขยำกับข้าวกินกับข้าวแกล้มน้ำพงน้ำพริกอะไรอย่างงี้
โอเค
อืม
ต่อไปเอาอะไรดีอันนี้ดีกว่าอันนี้แม่
กล่องข้าว
กล่องข้าวลายคิตตี้แม่ชอบนะทุกคนดูเลย
อันนี้กล่องข้าว
อ่า
4 5 6
ทั้งห้องคิตตี้คิตตี้คิตตี้
นี่
3 อัน
คิตตี้
กล่องเยอะจัง
น่ารักนะ ต่อไปอะไรดีคะ
ต้องเดินทางอีกแล้วเนี่ยซื้อกล่องข้าวห่อขนาดเนี้ย
อุ้ย
อันนี้ข้าวไก่ข้าวแบบว่า
ข้าวไก่ผัดขิง กล่อง
เขาเรียกว่าข้าวอะไรนะพร้อมกินอ่ะเนาะ
กินได้เลยอ่ะ
ทำแล้วก็กินได้เลย
ใช่มันจะมีถุงร้อนอ่ะถุงที่ทำความร้อนอยู่ในนี้ไง
อ๋อเหมือนมาม่า
นี่ไงแบบอันนี้
อันนี้ก็เหมือนกัน
อันนี้
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เป็น
หิวใหญ่อีกแล้วอ่ะรอก่อนดิ
เดี๋ยวค่อยกิน
ก๋วยจั๊บเหรอ
อาบน้ำแล้วนะ เฮ้ยอันนี้อะ
อุ๊ยอันนี้น่าสนใจ
เอออันกล่องใหญ่สีดำน่า
เอาไหนดีอ่ะอันนี้ก่อนอันนี้
เอาอันนี้ก่อน
สนใจ
ก่อนอันนี้ก่อนม่วงม่วง
เอาเล็กๆก่อน
เฮ้ยอันนี้อะไรไม่รู้อ่ะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยห่อห่อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยเหมือนจะเป็นผ้าอะไรเลย
กางเกงขากล้วย
อ้าว
โอ้โห
ไม่พูดเสียงเลยอ่ะ
ตอนแรกที่พ่อคิดอะทุกคนใช่ปะแบบ เขาคิดว่าเขาจะห่อทองห่ออะไรมาไง ตอนนี้อันนี้เขาใส่เขาไม่ได้ห่อเลย
เฮ้ยอาจจะได้อยู่ กางเกงจริงด้วย
กางเกงขากล้วยเอ้ยดีนะ
เฮ้ยแม่เขาจะชอบอยู่เขาเคยใส่อยู่อย่างเงี้ย
เก็บไว้ใส่
ต่อไปอะไรดีคะอันนี้ก่อน
เกงจีนเขาเรียกเกงจีนนะ
อุ้ยเก้าอี
อุ้ยน่าร้ัก
เอ้ย
เก้าอี้แบบนี้นะคะเอาไว้
นี
โอ่้ดีเลยดีเลยเราจะได้มานั่งในห้อง
นั่งต่ำๆนี่เดี๋ยวหนูนั่งให้ดู ได้ไหม
ก็ได้ได้ได้
นี่เขาก็จะมีราคาให้อ่ะ
เรานั่งตรงไหนดี
อ๋อ
ต่อไปต่อไป
ตรงนี้นะ
อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
นั่งสบายอยู่อุ้ยนุ่มเบาะนุ่มอะไรอ่ะแม่ลอง
นี่อะไรอ่ะ
เออเนี่ยพอสนใจอยู่เลย
ดู
Coffee Cup
อุ้ย
อ๋อ ได้อะไรเนี่ย
อย่าเล่น
ได้อะไรในกล่องพี่วะ
<laughs>
อุ้ย
ได้ดิ
อยากกินขนม
ได้ coffee
แก้ว
เผื่อเขาแบบใส่ข้างในหรือเปล่า
เลื่อนเลื่อนสไลด์สไลด์
อุ้ยอุ้ยว้
โอ
วิ
าว
้ย
แบบว่า
อุ้ยมีเครื่องนี้
เฮ้ย
เครื่อง
ด้วยอ่ะเครื่องอะไร
มันเป็น
ทำความร้อนน
ด้วยอ่ะ
อ๋อเหมือนเตาแก๊สเหมือนเตาแก๊สใช่ไหม
ะ ไม่ต้องเอาเข้าเวฟก็ใส่วางไว้บนนี้ได้เลย
อ๋อ
อ๋อเคยเห็นอยู
งั้นถ้าเรามีแก้วอะไรที่มันร้อนๆได้ก็เสียบแล้วก็วางตรงนี้ได้เลยดิ
่
ไม่แน่ใจ
แน่ใจดีว่ามันเหมือนที่อุ่นอาหารเนี่ย
เฮ้ยไม่ใช่นะนี่เขามีตรงนี้หรือเปล่า
อ๋อ อ๋อต้องมีเป็นแก้วของเขาเออก็เลยดีนะ
อื ม
ไว้กินน้ำร้อนน้ำชาอะไรเงี้ยนะ
โอเค
อืม
ต่อไปอะไรดีคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อแอบดูนี่มีอะไรเหลือเปล่า จบแล้วทุกคน
กิน
เฮ้ยนั่นไงสีชมพูสีชมพูนั่นไง
หืม
นั่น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 
ไหน
นั่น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 
มีดนะ
อันนี้มันคัตเตอร์
อันนี้แหละเราไม่รู้ว่าอะไร
อุ๊ย ทุกคนโรโบคอป
เดี๋ยวเราแกะอันนี้ก่อนดีกว่า
มันคืออะไรอ่ะแม่
เฮ้ยใจเย็น
เขาบอกว่ามันเป็นเทียนหอมนะ
จบแล้ว
เขาบอกว่าเทียนหอมดอกไม้เดี๋ยวเราดูกันว่าหน้าตาเป็นไง
ไม่ได้อะไรเลยทุกคน
เออแม่เหลืออะไรก็ไม่รู้
พ่อโดนอีกแล้วโดนอีก500แล้วพ่อ
<laughs>
ขอกินอันนี้ได้ไหมคะ
ได้ไหมคะ
เทียนหอมจริงด้วย
หนักๆนะคะเทียนหอม
เดี๋ยวป้าให้กินเดี๋ยวแกะให้เสร็จก่อนเนาะ
รอก่อนครับเดี๋ยวรออันนี้ก่อน
ขอคัตเตอร์หน่อยแม่
กินไม่ต้องกินเนี่ย
ไปเลย
ค่อยกินเดี๋ยวรอแป๊บนึงก่อน
หอมนะ
อุ้ยอุ้ยถ้วยน่ารักอยู่
อ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยสวยมากเลยอะทุกคน
ื มอ่ะโอเค
เนี่ยสวยมากเลย
เป็นน้ำหอมอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อันนี้แหละที่เขาไม่ได้แปะมาด้วยนะว่ามันคืออะไรอ่ะ
เอ้ยอะไรอะไรขอดูหน่อย ไม่เด็ดอ่ะพอดูจากสายตาแล้วอ่ะ
อะไร
อุ้ยหอมมากเลย
แก้ว
อ้าวแก้วอ่ะ
อะ ลองดมดิ
ทุกคนว่าจะเป็นอะไรแต่เพราะว่าเป็นแก้วแน่เลย
อุ้ยเขาทำน่ารักเลย
อุ้ยหนูอยากกินอ่ะ
สวยมากเลย
แกดูดิแกดูเลยจะได้รู้ลุ้นไม่ไหวแล้วเนี่ยไม่ได้อะไรเลยทุกคนเศร้ามาก
เอาแม่วางหน่อย
ใส่เงินมาเปล่าวะเนี่ย10,000เปล่าเนี่ย
เลย
เฮ้ยเฮ้ยถ้าได้เหมือนนึงก็กรี๊ดเลย
เขาโยนเป็นซองสีแดงเป็นทองทองอะไรอย่างงี้ฉันเห็นอยู่
หืม
ลงไปตรงนั้นดีกว่า
ระวังระวังครับเดี๋ยวมีดบาดนะ
เดี๋ยวเหยียบไปแพทด้วยนะครับ
เฮ้ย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 อะไรอะอะไรอะ
มันจะเป็นแก้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรอะอะไรอะอะไรอะเฮ้ยอะไรอะ
มายองเนส
โอ้โห
ชัวร์มายองเนส
พี่รู้ขนาดนั้นเลยอ่ะ
แตงกวาดอง โอเคมันคือแตงกวาดอง
กาหน้าชายกาหน้าชาย
ขอดูหน่อยว่ามันคืออะไรดองอ่ะ
อ้าว ลงไปตรงนี้ดีกว่า
อะไรไม่รู้มาจากเมืองจีนอ่ะ
กาหน้าชาย
น่าจะเป็นอะไรก็ไม่รู้
ภาพตัดทุกคน
ว้าว
เอาทำหน้าตอนก่อนแกะให้เพื่อนๆดูหน่อย พอหลังแกะ เศร้ามากทุกคนพังจัดเลยอ่ะโอ้โห
เนี่ยอยากกินอันนี้กินได้ไหม
ทุกคนพ่อเสียเงินอีก500อีกแล้วอ่ะ เศร้า แต่ยังดียังได้ของกิน
โย่
โอเค
โย่
นี่ก็เป็นของที่เราได้มานะทุกคน
กล่องสุ่มกล่องสุ่มเราอย่าไปนี่
อ่ะ อย่าไปซีเรียสมันช่างมันเลย
สุ่มสุ่ม
ลองแกะกุ้งกินนี่ใครจะเป็นคนกินกุ้งวะ
นู
แม่เอง
ลองแกะกินนี่ แบบนี้มันจะเหม็นห้องหรือเปล่า
ไปกินข้างนอกไหม
เดี๋ยวแกะกินเลยเหม็นข้างนอกเดี๋ยวเหม็นห้องเนาะ
อืม
เอานั้นนี่แกะนั้นกินนี่
เออเนี้ยน่ากินแต่มันกินไม่ได้เพราะมันแปรงฟัน้แล้ว
ไม่ใช่อันนี อันนั้นอะอะไรนะ
อะไรอ่ะ
อะไร
ที่ภูอยากกินอะที่ภูอยากกิน
แตงกวาดองอ่ะนะ อันนี้เหรอ
เออ อันนี้
ลองแกะดิ
น่าจะแบบไอติม
มันจะเลอะที่นอนหรือเปล่า
ไม่น่าเลยหรอก
ใครได้อะไรบ้างอะใครมีใครซื้อบ้างวะมีใครซื้อกล่องสุ่มเหมือนพวกเราบ้างวะ
นี่ ในเพจนะอ้าวพุงมาลองชิมดูมานั่งนี้
อ่ะ อย่าให้กินหกนะภู
นะครับ
นั่งนี้นั่งตักป้า
มากินในกล่องเลยนะดูว่าอร่อยป่ะบอกลุงด้วย
โอ้
นี่แกะออกมาเป็นแบบนี้
ขอดูหน่อย
น่ากินอยู่
อ๋อเป็นไอติมถ้วยช็อกโกแลตนะทุกคน
อืม อืม
นี่
อืม
กินหมดอันเลยได้ปะ
คนตะไก่อย่างภูทำได้อยู่แล้ว
ยังไม่ได้เคี้ยวเลย
ระวังครับมันจะคาระออกมาแล้วครับ มันจะคาระออกมาแล้วครับเป็นไงครับเป็นไงครับ
อร่อย
อร่อยไหม โอเค โหวันนี้ก็ไม่ได้อะไรอีกแล้วทุกคนเศร้ามากช่วงนี้หวยก็ไม่ถูก <laughs> หน่อยจัดเลยชีวิต
อันนี้น่าจะเป็นมัชเมลโล่
ไม่อยากกินอ่ะมันกิน
ค่าไฟก็แพงนะทุกคนตอนนี้น้ำมันก็แพงทุกอย่างไม่มีอะไรดีเลยครับ
ไม่มีเลยดี
แย่จัดเลย ฝากลุงด้วยนะแก้ไขหน่อยนะลุงไม่ไหวแล้วแย่จัดเลย
อุ้ยนี่มัชเมลโล
อุ้ยน่ากินอ่ะ
่
เฮ้ยอ๋อมันเป็นไม้ไม่รู้ห่อ
กิมิโน
ให้
ช็อกโกแลต
โตะเร
หนูกิน
ใช่ปะ
โกเตมัส
เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วทุกคนฝักมือมาเลยอะ มือกระดิกมาเลยอะ
เคี้ยวให้หมดก่อนนะป้าแกะให้ อันลูกเอาที่ใส่ลังไว้ดิ ใส่ลังไว้
ตีเจ้าไม่จุ่มจุ่มจุ่มมัน
กิมิโนโตะ มาคุณลงมาเร็ว คุณลงมาเร็ว
กูเต้นท่านั้นนี่เพลงนะให้ลุงดูหน่อยตะลืออย่างเงี้ย
วอเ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 อวอเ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 อวอเอ
เออบอยเอนะ <laughs> โอเคทุกคน
ซีมาซีซีมอสซาแดดวอเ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 อวอเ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 อวอเอ
อร่อยนะ
เฮ้ยพวกเรา
เฮ้ยนี้เป็นมาร์ชเมลโล่น่าจะอร่อยนะ
เศร้าขนาดนี้พวกเรายังยิ้มได้อีกเหรอ
ลองกัดก่อนลองกัดก่อน
ถ้าพวกเราถูกหวยรางวัลที่หนึ่งพวกเราจะดีใจขนาดไหนวะเนี่ย
อุ้ย กินหมดเลยเหรอเป็นไงอะ
ตอนแรกอะมันจะขม
ระวังนะบูระวังระวังมันหกใส่ที่นอน
อันเนี้ยตอนแรก มันจะขมแล้วพอกัดไปเรื่อยๆมันจะค่อยๆหวานแล้วอร่อยมาก
เด้อ
มึงว่าเมื่อกี้ภูสตันมันไม่กินนี่เอง
จะไม่เห็นห้องเปล่า
ไปกินข้างนอกดีกว่า
ไม่เป็นไรหรอกแป๊บเดียว
มันเหม็นเป็นปลาร้ามันติดเลยนะ
ฮึบเดียว
กินได้ไหม
กินอะไร
<laughs> อีกแล้วทุกคน
วอเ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 อวอเอเอเอ
โอเควันนี้ก็ผิดคาดเหมือนเดิมไปพวกเรามา วันนี้ก็ลากันไปก่อนแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ว่าเอ๊ะเอ๊ะ
วอเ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 อวอเอเอ
ขอกินอีกชิ้นหนึ่งดิแม่